หลายคนที่ได้ติดตามในโซเชียลมีเดียก็คงจะเห็นเรื่องราวของแอปพลิเคชันที่มีการล่าเหรียญเกิดขึ้นนะฮะล่าสุดครับทางสคบนะฮะมีการออกมาเตือนนะฮะสำหรับคนที่โอ้โหออกมาล่าเหรียญผ่านทางแอปพลิเคชันกันนะครับตอนนี้เนี่ยทางสคบเร่งประสานงานกับ
อา ค่ะ
5 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะกับปมแอปพลิเคชันล่าเหรียญ Jagat นี่แหละซึ่งต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเข้าไปในจุด แล้วก็บุกรุกเข้าไปด้วยนะ
ค่ะ บุกรุกบ้านคนอื่นนะ
อันตรายมากนะฮะเสี่ยงมากด้วยนะฮะล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเนี่ยเปิดเผยว่าตามข่าวในแพลตฟอร์มออนไลน์ในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการนำเสนอเรื่องราวของแอปพลิเคชันตามล่าเหรียญนะฮะหรือว่า Jagat ซึ่งสามารถพอไปล่าเหรียญเสร็จปั๊บเนี่ยเอาไปแลกเป็นเงินได้นี่นะฮะโดยแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้จำนวน
ค่ะ
5 จังหวัดในประเทศไทยก็คือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตชลบุรีในพื้นที่ของพัทยาดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยผ่าน Play Store นะฮะแต่ฟีเจอร์บางอย่างเนี่ยของแอปพลิเคชันมีการเก็บเงินทำให้ผู้บริโภคบางทีไม่ทราบเผลอกด
อืมค่ะ
มีการเสียเงินเป็นรายสัปดาห์ด้วยนะรายเดือนแล้วก็รายปีด้วยและที่สำคัญครับผู้เล่นเนี่ยต้องเข้าไปเก็บเหรียญในพื้นที่ส่วนบุคคลและก็พื้นที่สาธารณะอาจส่งผลกระทบและก็สร้างความรำคาญให้กับประชาชนโดยทั่วไปครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าจะมีการเฝ้าระวังแอปพลิเคชันนี้นะคะ อย่างที่พี่บอลได้บอกไปว่ามันมีการละเมิดสิทธิ์ส่วนบุคคลด้วย
อันตรายนะ
คืออาจจะมีในเรื่องของการฟอกเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง บัญชีม้า เพราะว่าเขามีการตรวจสอบว่าเงินที่โอนเข้ามาคือมีคนเล่นได้
ครับ
แล้วพอโอนเข้ามาเนี่ยเป็นบัญชีของคนไทย ทั้งๆที่แอปเนี่ยมันเป็นของต่างประเทศแต่ทำไมถึงเป็นคนไทยที่เป็นโอนเงิน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้น่าเป็นห่วงมากๆนะคะ
นี่
แล้วก็อย่างที่พี่บอลบอกว่ามีการบุกรุกสถานที่บ้านคนอื่น คือ
ไปเอาเหรียญไงไปเอาเหรียญ
ตัวอาเหรียญเนี่ยมันไปอยู่ที่บ้านใครก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆ คนที่อยากได้เงินไปบุกรุก แล้วก็โอ้โหไปแบบมันสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นได้นะคะ
ใช่แล้วครับโดยทางสคบตอนนี้นะฮะก็เร่งหารือกับ 5 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายนะฮะก็สามารถที่จะประสานต่อไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบได้ฝากเบอร์ไว้หน่อยสายด่วนครับ
ได้ค่ะที่สายด่วน 1166 นะคะคุณผู้ชมจำให้ชื่นใจเลย 1166 คือตอนนี้สคบเขาก็เร่งดำเนินการในหลาย ๆ เรื่องนะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ๆ แล้วก็หากผู้ปกครองท่านใดนะที่มีบุตรหลานเนี่ยก็คือแนะนำเลยว่าต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลกันด้วยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามค่ะ
ครับนี่คือทั้งหมดนะฮะของรายการ Better Future ครับที่จะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์นะฮะเพื่อยกระดับชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยให้ดีขึ้นภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับต้องมาเจอกันใหม่คราวหน้าเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ